โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามารีวิว Identity V Update เซิร์ฟจีนนะครับผมเกี่ยวกับลูกแก้วใหม่นั่นเองแล้วก็มีอะไรอัปเดตใหม่แล้วก็จะมาดูกันนะครับผมแต่ว่าที่ผมกลับมาเข้าเซิร์ฟจีนนะคนตอนแรกอะผมต้องใช้เครื่องของแม่นะผมเพราะว่าผมอะคือตอนผมลงโปรแกรม Identity เซิร์ฟจีนใช่ไหมผมก็เข้าไม่ได้เพราะว่าอะไรปะทุกคนผมลงโปรแกรมซ้อนโฟลเดอร์แล้วมันอ่านไม่เจอทุกคนโหเสียงดังมากเลยอะโอเค มาดูกันก่อน มีอะไรบ้าง ฮัลโหล เสียงดังปะ น่าจะดังนะ ฮัลโหล ก็เสียงดังอยู่นะ เสียงเกมอะ ผมสามารถซื้อตัวละครได้ตัวหนึ่งนะทุกคน ผมมีอาจจะผมจะรอตัวใหม่เข้ามาแล้วกัน ผมจะได้ซื้อมารีวิวนะผม แล้วก็เรามาดูลูกแก้วใหม่กันเลยก่อนทุกคน คนลูกแก้วที่สองทุกคนนี่เซิร์ฟจีเขาไม่ลูกแก้วที่สามสิโซนเซิร์ฟ global เราไม่เห็นเนาะแน่เซิร์ฟเซิร์ฟจีนเป็นไง ก็มี skin ทองโจเซฟนะผมนี่เป็นไงทุกคนเคยเห็นแล้วเหรอทุกคนผมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็เคยลงคลิปให้ดูนะ skin นี้ก็ถือว่าปู่หน้าตาดูอ้วนๆนิดนึงนะทุกคนรู้สึก แล้วก็มี skin ม่วงของโจรครีเชอร์เพียสันบ้างนะกดโอเคนี่โอเคนี่เป็นไงคุณโจรผมไม่ได้จะมารีวิวในเกมเพราะผมสุ่มไม่ได้คนมันไม่มีเราเข้าเซิร์ฟก็ว่าผมสุ่มได้คนแล้วก็ของตาบอดทุกคนของปอกแป๊กนะผมนี่ตอนนี้สวยไหมฟึงปึกปึกโอเคแล้วมาดู skin ฟ้าก่อนทุกคนมีของอีไลของพิเศษทำไมมันดำๆ <laughs> มันเป็นตีมดำๆเนี่ยของบอนบอนของแมรี่ของเดนเซอร์แล้วก็ของกาลาเทียนะผมซึ่งเป็นธีมสีดำนะ skin ฟ้าผมว่าน่าจะไม่มีอะไรมากร้านค้ามีอะไรปะไม่น่ามีนะเพราะว่าอันนี้มันก็เซิร์ฟก็ก็มีแล้วนะเข้าแล้วเนาะน่าจะไม่มีอะไรมากหรือเปล่าผมแค่มาอัปเดตเฉยว่ามีอะไรหรือเปล่าเพราะถ้าไม่มีผมจะได้ปิดคลิปอะเนี่ยมันมันไม่น่ามีอะไรแล้วอะไปดึงต่อดึงอ๋อโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปที่นี้ก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย